พิธีพุทธาภิเษกสุดเข้มขลัง รุ่นประวัติศาสตร์ 109 ปี กรมตำรวจ วันที่ 21 ถึง 24 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา พระพุทธโสธร รุ่นประวัติศาสตร์ 109 ปี กรมตำรวจ ได้เข้าพิธีปลุกเสกสุดเข้มขลังภายในวิหารหลวงพ่อโสธร ได้ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมพระสงฆ์ 109 รูป 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 14 นาฬิกา พิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ปีที่ 254 ณ พระอุโบสถวัดโสธรวรามวรวิหาร 24 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 17 นาฬิกา เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ได้เดินทางมาเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล จุดเทียนชัยนำฤกษ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่วัตถุมงคลในครั้งนี้ และยังมีพระเกจิอาจารย์ดังเข้าร่วมพิธีอีกมากมาย เรียกได้ว่ารุ่นประวัติศาสตร์ 109 ปี กรมตำรวจ เป็นที่น่าจับตามองและประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ขออนุโมทนาบุญกับท่านสุภาพบุรุษผู้ใจดี และท่านสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่าน